เรียนเชิญนะครับฝั่งนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับใบละ20 บาทนะครับ100 บาทได้5ใบ ใหญ่นะที่เราพิกนิกอันใหญ่ๆนะครับฝั่งนี้นะครับ เรียนเชิญนะครับเลี้ยงหา20 บาทนะครับได้รางวัลใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับ
หยิบได้ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมจีน
จำหนูได้ไหม
อ๋อจำได้แน่นอนอยู่แล้ว